ด้วยกล่าวโดวยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าชมรมคนรักพระตีบินเพื่อการเกษตรอำเภอบางเลนจังหวันวดนคร,รนปฐมร